สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูมะเขือมันยาวของพี่ต้อมนะคะ ที่พี่ต้อมส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ เมื่อวานนี้เราเอาไปกินสดๆนะคะ ลูกหนึ่งเสียดายมากเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ ที่เราตัดไปกินนะคะ เขามีรสชาติที่หวานมากเลยนะคะ แล้วก็นุ่มละมุนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ดูก็ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ สองต้นนี้ก็คือ ต้นนี้เขาก็จะมีรูปร่างเรียวๆนะคะ เรียวๆกลมๆนะคะเพื่อน อีกต้นหนึ่งเขาก็จะยาวๆนะคะ อันนี้เราก็จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อน แต่อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำอาหารนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่มะเขือมันยาวของพี่ต้อมนะคะ นี่ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้ปลูกมะเขือมันยาวนะคะ ลูกสวยงามมากเลยนะคะ เราปลูกอยู่ในกระถางเดียวกับมะเขือเทศราชินีนะคะ ข้างล่างนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ นี่มะเขือเทศราชินีนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะเพื่อน แต่ต้นนี้ก็มีเพี้ยมาลงแล้วนะคะเพื่อน แล้วเริ่มเยอะ เยอะมากด้วยนะคะ เราก็ดูแลไม่ทันนะคะเพื่อน เนี่ยติดเต็มเลยนะคะ ถ้าเกิดไล่เราก็คงไล่ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเขาเยอะเกินนะคะข้างล่างนี้ก็เป็นผักคะน้านะคะ ที่เราได้เอาลงในกระถาง แต่ไม่รู้ว่าต้นเขาเป็นอะไรนะคะ ยอดเขาก็จะค่อยๆเหี่ยวไปนะคะ เราก็ถอนทิ้งเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแมลงกัดรากของเขาหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หลายต้นแล้วนะคะ อย่างเงี้ย ก็จะเหลือประมาณต้นหนึ่งนะคะ เราก็ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ ผักคะน้าของเรา เราก็ปลูกใส่ในกระถางไม่ใหญ่นะคะ กระถางละ <coughs> ขอโทษนะคะ กระถางละ สองสาม ต้นนะคะ ก็โดนแมลงกัดบ้างนะคะ แล้วก็มีตั๊กแตนนะคะ ชอบมากินยอดของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางอาบอาบอ่างอาบน้ำเด็กนะคะ แล้วก็มีเปลือกไข่มาโรยๆนะคะ อันนี้ก็อยู่ในแปลงนะคะ เขาก็โดนแมลงกัดนะคะ กัดกินยอดของเขา อันนี้ก็เป็นดอกผักสลัดนะคะ ผักสลัดคอสเขียวนะคะ ที่เราเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ สวยงามนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ